ความประทับใจตอนเด็กมันก็เริ่มกลับมา รวมไปถึง moment ที่เราชอบมากๆก็คือ moment ตอนที่เราเห็นเด็กเกิดครับเป็น moment ที่สร้างความประทับใจให้กับแบบตัวคุณแม่ด้วยแล้วก็กับทีมงานอย่างเงี้ยครับ
แพทย์แผนใด เส้นทางชีวิตสู่การเป็นหมอ
สวัสดีค่ะแพทย์แผนใดกับดาวนะคะวันนี้เราจะมาพบกับคุณหมอไม้ค่ะสวัสดีค่ะหมอไม้
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะวันนี้เราอยากจะมาทำความรู้จักหมอไม้ว่าตอนนี้เป็นหมอเฉพาะทางด้านไหนอยู่ค่ะอยากให้คุณหมอไม้แนะนำตัวรวมทั้งความเป็นมาเป็นไปในการเป็นหมอด้านนี้หน่อยค่ะ
ได้เลยครับ คิดว่าถ้าเกิดใครที่เคยฟัง Cariva Podcast อาจจะพอรู้มาบ้างเล็กน้อยนะครับผมเป็นหมอที่จบเฉพาะทางด้านสูตินรีเวชครับ ซึ่งมันก็จะชัดเจนในชื่ออยู่แล้วว่ามีทั้งฝั่งสูติแล้วก็ฝั่งนรีเวชนะครับ ถ้าพูดสั้นๆสูติกรรมก็คือเกี่ยวกับการตั้งครรภ์การคลอดนะครับส่วนนรีเวชก็ชัดเจนก็คือเป็นการดูแลสุขภาพของผู้หญิงนะครับซึ่งจะมีความซับซ้อนนะครับแล้วก็ค่อนข้างต้องใส่ใจเป็นพิเศษครับ
แล้วแรงบันดาลใจในการเรียนหมอของคุณหมอเนี่ยค่ะคุณหมอรู้ตัวตอนไหนว่าแบบตัวเองอยากเป็นหมอเหรอคะ
เอาจริงผมว่าผม อาจจะค่อนข้างแปลกจากคนอื่นนิดนึงละกันนะครับถ้ายอมรับตามตรงเลยเนี่ยตอนสมัยม.ปลายเลยอะครับ ยังไม่ได้มีแรงบันดาลใจในการอยากเป็นหมอมากนะครับก็จนกระทั่งไป ได้ไปมีโอกาสไปเข้าค่ายอะครับของที่ศิริราชนะครับเป็นค่าย เขาเรียกว่าชื่อค่ายเส้นทางสู่หมอศิริราชนะครับก็เลยลองไปเข้าดูตอนม.4 แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจบรรยากาศ การเรียนนะครับบรรยากาศการอยู่กับพี่ๆรวมถึงสถานที่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราอาจจะยังไม่ได้อยากเป็นหมอขนาดนั้นแต่เราอยากอยู่ศิริราชอะไรเงี้ยครับก็จนได้มีโอกาสสอบแล้วก็เข้าไปเรียนที่ศิริราชครับ
ก็เลือกสอบเป็นหมอจากการที่ได้ไปลองเข้าค่ายเรียกว่าเหมือน feel เข้าค่ายไหมคะ
ใช่ประมาณนะครับเหมือน Open House เงี้ยครับก็
อ่าเป็นโอเพน
ใช่ก็พอเข้าไป ปุ๊บก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าโอเคงั้นเราแบบรู้สึกว่าเรารักสถานที่ตรงนี้ครับเรารักบรรยากาศเรารักผู้คนที่นี่ ก็เลยมีแรงบันดาลใจที่อยากจะอ่านหนังสือแล้วก็ตั้งใจสอบครับ
แล้วอะไรเป็นทางเลือกที่แบบคุณหมอเลือกที่จะเป็นหมอสูเหมือนตอนแรกเข้ามามันจะเป็นหมอแบบรวมๆกันก่อนไหมคะ
ใช่ก็ถ้าจบ6ปีจะเป็นแพทย์ทั่วไปนะครับ
อ่าค่ะ
จริงๆตอบยากเหมือนกันคือโอ้อันนี้แบบเท้าความแบบยาวเหมือนกันนะครับคือในครอบครัวจะมีญาติเป็นคุณอาท่านหนึ่งก็คือเป็นหมอสู แต่ว่าคือไม่ได้อยู่เป็นญาติห่างๆอะครับ ก็แค่ได้ยินรู้จักตอนเด็กว่าอ๋อมีสาขานี้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ความประทับใจหนึ่งอีกอันนึงก็คือผมมีน้องสาว2คน แล้ว moment ตอนที่เราเป็นพี่อะตอนที่น้องเกิดอะเรารู้สึกว่าเป็น moment ที่มีความสุข เราก็เลยรู้ว่าอ๋อแบบ หมอที่ดูแลด้านเนี้ยที่ดูแลด้านการตั้งครรภ์การคลอดอะไรเงี้ยครับก็คือเป็นหมอสูตินรีเวชแต่ว่าก็ยังไม่ได้อยากเป็นหมอนะไม่ได้อยากเป็นหมอสูนะแต่แค่รู้สึกว่าเรารู้จักคุณหมอด้านเนี้ยมาตั้งแต่เด็กว่าเป็นหมอที่ดูแลคุณแม่เราทำให้น้องเราเกิดอะไรเงี้ยครับ แต่พอตอนมาเรียนช่วงม.ปลายครับก็ เหมือนเกิดความเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยตอนนั้นว่าอยากจะเป็นหมอด้านที่ ไม่ได้ทำผ่าตัดอะไรเงี้ยไม่ได้แบบทำเกี่ยวกับจับเลือดเพราะเรากลัว เขาเรียกอะไรเหมือนตอนนั้นมีกระแสว่าเช่นแบบเข็มตำอะไรเงี้ยก็จะแบบ ไม่ค่อยได้สนใจ เป็นเท่าไหร่อะครับจนกระทั่ง ตอน บนเขาเรียกว่าเป็นชั้นคลินิกอะครับก็คือนักศึกษาแพทย์ปี4ถึงปี6อันนี้เราจะมีโอกาสได้เจอ แผนกต่างๆครบ ซึ่งพอเราได้วนวอร์ดสูติกับวอร์ดนรีเวชอะครับก็รู้สึกว่าความประทับใจตอนเด็กมันก็เริ่มกลับมา ครับรวมไปถึง moment ที่เราชอบมากๆก็คือ moment ตอนที่เราเห็นเด็กเกิดครับไม่ว่าจะเป็นการคลอดหรือว่าการผ่าตัดคลอดอะไรเงี้ยคือดูเป็น moment ที่สร้างความประทับใจให้กับแบบตัวคุณแม่ด้วยแล้วก็กับทีมงานอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้อยากรู้สึกอยากเรียนครับ
ถือว่าเป็นเสน่ห์ของหมอสูเลยไหมคะที่แบบการได้แบบทำคลอดแล้วแบบได้เจอ moment แรก
จริงๆก็ผมว่าหลายคนคงประทับใจจากตรงนี้เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราช่วยคนได้แบบ มากๆแล้วก็ หลายคนอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ สามารถเขาเรียกว่าอันนี้คือคิดเองนะเหมือนสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมได้มี impact พอสมควรอะไรอย่างเงี้ยครับ
งั้นเรามาถึงสังคมสมัยเรียนบ้างดีกว่าว่าสมัยเรียนของคุณหมออะค่ะลักษณะสังคมเพื่อนรอบข้างบรรยากาศเป็นประมาณไหนลองเล่าให้ผู้ฟังฟังได้ไหมคะ
อืมได้ครับก็ตอนที่ผมเรียนป.ตรีนะครับก็หรือถ้าเกิดในกลุ่มแพทย์ก็จะเรียกว่าพบแพทยศาสตร์บัณฑิตนะครับตอนที่เรียนป.ตรีเนี่ย จริงๆแล้วตัวเองอ่ะไม่ใช่เด็กเรียนเหมือนที่บอกนะคือตอนแรกเราเข้าไปเราก็ไม่ได้ มีความมุ่งมั่นจะเป็นแพทย์มากๆขนาดนั้นเนี่ยครับอันนี้ยอมรับเลยแต่มีความสนุกกับบรรยากาศตอนเรียนนะครับก็เลยเน้นทางกิจกรรมมากหน่อยนะครับก็ตั้งแต่แบบคือในศิริราชอ่ะมันจะเป็น ส่วนใหญ่จะอยู่หอกันคือแม้ว่าเราจะอยู่ในกรุงเทพนะแต่ว่าสังคมอะครับ จะเอนเอียงไปทางเชิญชวนให้ทุกคนอะมาอยู่เป็นหอ มันก็เลยเป็น feel เหมือนเป็น community ที่มีแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยู่ด้วยกันนะครับ มาการทำกิจกรรมเนี่ยก็จะค่อนข้างมี unity พอสมควรสมมุติเราอย่างตอนนั้นได้มีโอกาสทำละครเป็นแบบเหมือนละครเวทีอะครับตอนปี3อย่างเงี้ยก็ผมอะได้มีโอกาสเป็นเหมือนหัวหน้าคนจัดละครของรุ่นตอนนั้นก็ค่อนข้างแบบชวนเพื่อนๆมาทำได้แบบพอสมควรเลยครับ ก็รู้สึกแบบโอเคสนุกสนานแต่คือก็เรียนไปด้วยนะแต่ว่าตอนที่ทำกิจกรรมก็รู้สึกสนุกพอปี4มีโอกาสทำเป็นเหมือนคอนเสิร์ตอะครับคอนเสิร์ตการกุศลที่ นำ เราจะนำรายได้จากคอนเสิร์ตเนี้ยครับที่เป็นคอนเสิร์ตที่นักศึกษาแพทย์เป็นคนแสดงนะครับแล้วรายได้เน่ะเราก็สมทบทุนให้กับศิริราชมูลนิธิอย่างเงี้ยครับ ก็สนุกเหมือนกันตอนปี4ก็ได้ทำอันนี้ตอนปี5ก็เป็น มีโอกาสได้ทำสโมสรนักศึกษาแพทย์นะครับคือเป็นนายกสโม
อ่า
ก็จะมีแบบกิจกรรมแบบมากมายเลยตอนปี5ครับ ก็เป็นสายนี้อาจจะเป็นแบบสายเน้นกิจกรรมนิดนึงครับ เพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันก็จะแบบ สนุกสนานไปทั้งตอนที่ทำกิจกรรมด้วยแล้วก็ช่วยเหลือกันในการเรียนด้วยครับ
อืมค่ะคือเป็นการลบภาพจำที่คนมักจะมองว่าคำว่าหมอปุ๊บต้องเนิร์ดจากที่ฟังคุณหมอก็คือกิจกรรมเพียบเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่กิจกรรมให้ทำเยอะเลยครับขึ้นอยู่กับว่าเราอยากเลือกแบบไหนมากกว่าคือมันมีหลากหลายมากเลยนะอย่างเช่นกีฬาก็มีนะเพื่อนๆที่เขา ตอนเย็น เลิกเรียนเสร็จตรงข้างหอจะมีสนามฟุตซอลอะไรเงี้ยก็มีหรือว่ามีสระว่ายน้ำก็มีอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าตัวเองแบบสนใจอะไรชมรมอะไรเงี้ยครับค่อนข้างเยอะในศิริราชนะครับ
ทีนี้ความยากของสาขาเนี้ยค่ะคิดว่าเป็นอะไรเหรอคะ
โอ้ความยากเหรอจริงๆผมว่าทุก่สาขายากหมดนะแต่ถ้าเกิดเอาเป็นเฉพาะของทางด้านนี้เลยซึ่งหลายคนก็จะค่อนข้างแบบไม่ชอบ
ใช ค่ะ
<laughs> ต้องเท้าความนิดนึงว่าคือ ในทางการแพทย์นะครับเราจัดว่าสูตินรีเวชนะครับเป็น major แต่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะใช้คำนี้ยากเหมือนกันนะครับคำว่า major หมายถึงว่า ถ้ามีภาวะฉุกเฉินเนี่ยมีโอกาสเกิดอีเวนท์ที่ถึงแก่ชีวิตได้ครับดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นสาขาที่ มีความฉุกเฉินสูง ครับ ฉุกเฉินทั้งต่อ หญิงตั้งครรภ์นะครับเช่นแบบเลือดออกอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าฉุกเฉินต่อทั้งตัวลูกในท้องมันจะค่อนข้างมีความฉุกเฉินสูงนะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นความยากหนึ่งนะครับ แล้วก็ ส่วนทางด้านนรีเวชนะครับก็จะเป็นการดูแลสุขภาพผู้หญิงซึ่ง ความยากของมันเนี่ยก็คือ จริงๆผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่เรามีคนไข้ ในกลุ่มช่วงอายุที่ค่อนข้างกว้างก็คือตั้งแต่ผู้หญิงอายุอาจจะแบบ ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลยนะครับรวมไปถึง ผู้หญิงที่เป็นวัยสูงอายุนะครับก็คือต้องดูแลในภาพกว้างในตรงนี้ครับดังนั้นก็จะมีความยากที่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีโรคหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสุขภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนะครับ อีกอันนึงที่ ถือว่าเป็นความยากของทางด้านสูเลยก็คือ สำหรับคนตั้งครรภ์นะครับเราก็จะมองว่าเขาไม่ใช่คนป่วย เป็นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์แต่ไม่เท่ากับคนป่วยเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติดังนั้นเนี่ยความคาดหวังของ หญิงตั้งครรภ์ที่มารับการบริการในโรงพยาบาลในแผนกนี้ครับ เขามาสองเขาก็อยากจะยังไงต้องกลับไปสองครับ แต่ในบางครั้งเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ที่เราดูแลกันไปอะครับแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันโดยที่ไม่มีใครตั้งใจนะที่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังอันนี้จะค่อนข้างยากเพราะว่าทุกคนก็จะมองว่า มาด้วยสุขภาพดี ทั้งแม่ทั้งลูกแล้วกลับไปตอนท้ายเอ๊ะจะเป็นยังไง ต่างกับคนที่มาด้วยความไม่สบายหนักๆแล้วหายขึ้นมานิดนึงหรือหายหมดอย่างเงี้ยความคาดหวังจะต่างกันนะครับดังนั้นอันนี้เป็นความยากของสาขาสูติโดยเฉพาะเลยครับ
เรามาพูดถึงช่วงเวลาตอนเรียนก่อนก็ได้ค่ะว่าแบบตอนเรียนคุณหมอเจออุปสรรคอะไรในการเรียนบ้างเหรอคะ
ถ้าพูดถึงอุปสรรคนะครับผมอาจจะโฟกัสไปที่ตอนเรียนเฉพาะทางก็ได้คือบรรยากาศตอนที่เรียนป.ตรีที่เล่าให้ฟังเรื่องกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นอีกแบบนึงคือก็จะเป็นเหมือนแบบสังคมมหาลัยเพื่อนๆช่วยเหลือกันเรียนความท้าทายก็น่าจะคล้ายๆกับคนอื่นแต่ตอนที่เรามาเรียนเฉพาะทางครับคิดว่าอุปสรรคที่เจอเนี่ย จะท้าทายมากๆขึ้นกว่าเยอะเลยครับเพราะว่าต้องเรียนเป็นผู้เชี่ยวชาญนะ ทั้งในเรื่องของความรู้ที่ต้องมากขึ้นชัดเจนนะครับแล้วก็ทักษะในการผ่าตัดเพราะว่าเรียนเฉพาะทางด้านสูตินรีเวชต้องผ่าตัดได้นะครับ ผ่าตัดทั้งผ่าตัดคลอดผ่าตัดมดลูกเนื้องอกต่างๆครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความยากนะครับที่ยาก และเป็นอุปสรรคนิดนึงก็คือเรื่องของทักษะการตัดสินใจ เช่น คิดว่าเราดูแลผู้หญิงในห้องคลอดแล้วจุดไหนที่เราจะต้องตัดสินใจว่าคนนี้ต้องผ่าคนนี้ไม่ผ่าหรือว่าอันนี้ฉุกเฉินไม่ฉุกเฉินอันนี้ครับคิดว่าเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคหนึ่งที่เกิดขึ้นและทำให้เราโตขึ้นจากการได้ฝึกตรงการเรียนเนี่ยครับ
ค่ะตอนทำงานจริงกับตอนเรียนเนี่ยค่ะมันเหมือนหรือว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างเหรอคะ
ก็ จริงๆโชคดีของการเรียนแพทย์นะครับที่เรามีการตั้งแต่ป.ตรีแล้วนะถ้าเป็นปี1ถึงปี3ก็จะเป็นเหมือนเรียนทฤษฎีเข้าเลคเชอร์มีเรียนแลบบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเป็นปี4 5 6เนี่ยเรามีโอกาสได้เจอคนไข้จริงในวอร์ดนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันกับสาขาอื่นก็อาจจะเป็นเหมือนแบบ internship อะไรอย่างเงี้ยคือได้เหมือนเข้าไปฝึกงานนะ แต่ก็ยังมีความต่างอยู่ตรงในเรื่องของผมว่าในเรื่องของการตัดสินใจนี่แหละตอนปี4 5 6ที่เราเป็นนักศึกษาแพทย์ที่ยังเรียนไม่จบอะครับเราจะมีพี่ที่มาเรียนเฉพาะทางหรือมีอาจารย์ที่มา cover การตัดสินใจของเราสมมุติว่า ได้เจอคนไข้จริงหรือต้องสั่งยาอย่างเงี้ยก็จะมีคนให้ปรึกษาว่าเอออันที่เราทำนี่มันถูกไหมอะไรเงี้ยครับแต่พอเรียนจบจริงปุ๊บบรรยากาศหรือการเจอคนไข้เนี่ยยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าการตัดสินใจเนี่ยจะเป็นของ เรา 100% แล้วตอนเรียนจบนะครับ รวมไปถึงตอนที่มาเรียนเฉพาะทางในเรื่องของการระหว่างการผ่าตัด ผ่าตัดแล้วมีปัญหา ก็ยังมีอาจารย์มาสามารถมาช่วยดูหรือให้คำปรึกษาได้ครับ แต่พอตอนเรียนจบจริงเนี่ย เราก็ค่อนข้างมีประสบการณ์หรือมีทักษะในการผ่าตัดระดับหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่า ถ้าเจอปัญหาเนี่ยอาจจะต้อง คิดหรือหาช่องทางที่มันไม่เหมือนตอนเรียนนะครับเช่นอาจจะต้อง ใช้ความรู้ที่มีประมวลสิ่งใหม่ว่างั้นเราจะต้องผ่าตัดแบบนี้แก้ปัญหาแบบนี้นะหรืออาจจะมีระบบของโรงพยาบาลที่สามารถปรึกษาพี่อาวุโสได้ก็เหมือนเป็น senior staff อะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็จะแตกต่างกันกับตอนเรียนนะครับดังนั้นอันนี้ก็จะบอกว่าคล้ายก็ได้ในเรื่องของบรรยากาศหรือตัวคนไข้แต่ สิ่งที่แตกต่างมากๆคือการตัดสินใจครับ
อันนี้ความกดดันก็เพิ่มขึ้นด้วยไหมคะ
มากเลยเพราะว่าเป็นความรับผิดชอบของเรา100%สมมุติว่าผ่าตัดไปแล้ว มีอะไรที่เราต้องตามดูเป็นพิเศษอันนี้เป็นความรับผิดชอบ ของเรา100%เลยครับ
ค่ะปัจจุบันเนี้ยค่ะเพราะคุณหมอได้ลองมาเลือกเป็นหมอสูแล้วได้ลงมาทำงานจริงๆแล้วอะค่ะคิดว่าตัวเองคิดถูกไหมคะ
ถ้าย้อนไปตอนมปลายใช่ไหมที่บอกว่าแบบไม่ชอบอะไรเงี้ยก็มานึกดูว่าเอ๊ะทำไมไม่ชอบก็เลยได้ไอเดียหนึ่งว่าอ๋อตอนนั้นเนี่ยเราอะไม่อยากเป็นหมอเพราะรู้สึกว่าชีวิตหมอมันน่าเบื่อ คือตอนที่เราไปเป็นเด็กนะไปตรวจที่โรงพยาบาลก็จะเห็นหมอแบบนั่งอยู่ในห้องตรวจสี่เหลี่ยม มีแบบเอกสารมีโต๊ะคอมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกว่ามันทำไมชีวิตน่าเบื่อจัง แต่พอมาเรียนจริงแล้วก็เป็นหมอสูด้วยครับชีวิตมันไม่น่าเบื่อแล้วมันน่าตื่นเต้นทุกวินาทีครับ ก็เลยรู้สึกว่าตอนเนี้ยถูกเลือกถูกแล้วที่มาเรียนแพทย์แล้วก็ มาเรียนด้านนี้ด้วยครับรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ชีวิตตอนนี้มันโอเคครับ
การทำงานของหมอสูอะค่ะคิดว่าถ้าเราจะนำเทคโนโลยี AI อะมาเข้ามาช่วยให้การทำงานดีขึ้นคิดว่า
ครับ
AI จะมาช่วยอะไรที่จะลดงานหรือว่าช่วยงานคุณหมอได้บ้างเลยค่ะ
อืมโอ้อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยครับก็ขอคิดแป๊บหนึ่งนะ ถ้าแยกเป็นฝั่งอาจจะต้องแยกเป็นฝั่งสูติกับนรีเวชนะครับ อย่างฝั่ง สูติเนี่ยก็จะมีเรื่องของการตั้งครรภ์การฝากครรภ์อะไรเงี้ยนะครับ ผมว่าสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นในเชิง Data นะคือ ระหว่างฝากครรภ์เนี่ยในประเทศไทยเราจะมีเขาเรียกสมุดฝากครรภ์อาจจะเคยได้ยินกันอยู่แล้ว จริงๆสมุดฝากครรภ์มันก็เปรียบเสมือนเป็นแบบเป็น health wallet health book อะไรเงี้ยนะครับ เราสามารถหยิบสมุดฝากครรภ์กระดาษของเราเนี่ยไปที่ไหนก็ได้ในประเทศซึ่งสิ่งเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนมันให้มันเป็นแบบดิจิตอล อ่ะเป็นแบบเป็นแอปพลิเคชัน หรือว่าเป็นแบบแพลตฟอร์มอะไรก็ตามที่มันแบบเอา มาทำให้ข้อมูลมันแบบเข้าถึงง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะพัฒนาได้เช่นสมมติกระดาษใช่ไหมอุปสรรคที่เราเคยเจออย่างเช่นแบบกระดาษเปียกน้ำ <laughs> ลายมืออ่านไม่ออกอะไรเงี้ยหรือหมอลงไม่ครบอะไรเงี้ยครับถ้าเปลี่ยนให้มันเป็นแบบดิจิตอลข้อมูลมันอาจจะชัดเจนมากขึ้น อีกอันนึงที่สำคัญก็คือ สมมุติว่าเราฝากครรภ์กันไปจนถึงการคลอดจนถึงหลังคลอดแล้วก็เด็กที่คลอดออกมาโตขึ้นเนี่ย เราอาจจะสามารถ track ประวัติได้ตั้งแต่การคลอดของคนคนนี้เลยตั้งแต่การตั้งครรภ์เลยก็ได้ครับข้อมูลมันก็จะต่อเนื่องนะซึ่งตอนเนี้ย ที่เรามีกันอยู่มันเป็นกระดาษอ่ะมันก็สมุดฝากครรภ์หายไปแล้ว งั้นก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้นะจริงๆโรคที่เราเป็นตอน อายุมากเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับตอนตั้งครรภ์หรือเปล่าเราอาจจะเจออะไรบางอย่างที่เรา ตรวจเจอได้ตั้งแต่ตอนแบบอยู่ในท้องเลยก็ได้ไงครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมคิดนะว่าAI หรือว่าเทคโนโลยีการแพทย์อาจจะเข้ามาตรงนี้ครับ ส่วนฝั่งนรีเวชเนี่ย ก็โอ้อันนี้ค่อนข้างหลากหลายเพราะว่านรีเวชก็จะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรครับน่าจะเป็นเหมือนแผนกอื่นๆนะครับเป็นโรคเหมือนอายุรกรรมเหมือนศัลยกรรมอะไรเงี้ยครับ อย่างเช่น อย่างผู้หญิงจะมีการตรวจมะเร็งปากมดลูกเงี้ยเนาะบางทีเราก็อาจจะลืมไปแล้วว่าเอ๊ะปีนี้ตรวจไปยังตรวจเมื่อไหร่อะไรเงี้ยถ้าเรามีเป็นแบบสมุดประจำตัวว่า ตรวจแล้วผลโอเคมีการแจ้งเตือนอะไรเงี้ยด้วยเทคโนโลยีก็อาจจะแบบทำให้เรา มีสุขภาพที่ดีหรือว่าบางทีโรคทางนรีเวชอาจจะมีเช่นแบบ ปวดท้องปวดประจำเดือนอะไรเงี้ยมีแอปหรือมีเทคโนโลยีที่ช่วย track เกี่ยวกับประจำเดือนหรือเอาข้อมูลการปวด มาแบบประมวลด้วย AI แล้วมันจะแบบให้คำแนะนำ อะไรใหม่ๆอันนี้ผมว่าช่องทางให้เล่นทางนรีเวชนี่ก็มีเยอะเลยครับ
ก็เหมือนถ้ามันเกิดมีเป็นเก็บข้อมูลไว้ทั้งหมดแล้วเราเข้าโรงพยาบาลไหนก็มีข้อมูลประวัติเราตั้งแต่แรกเกิดเลย
ใช่อันนี้คือถ้าเป็นไปได้นะก็อยากให้เป็นแบบนั้นเลยครับ
ค่ะ ทีนี้มาถึงเฟสของการที่แบบพอคุณหมอเรียนจบปุ๊บแล้วจะเปลี่ยนมาเป็นคุณหมอเต็มตัวที่บอกว่าจะต้องมีความตัดสินใจที่ต้องดูเอง100%อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ครับ จริงๆแล้วผมคิดว่าระบบการเรียนการสอนของแพทย์เนี่ยครับมันค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปอยู่แล้ว สมมติเทียบเป็นตอนเรียนเฉพาะทางละกัน ตอนเรียนเฉพาะทางสูเราเรียน3ปีนะครับ ตอนเป็นปีหนึ่งเนี่ยเราจะเป็นคนช่วยผ่าตัด ปี2เนี่ยเราได้ผ่าตัดจริงอันนี้ของศิริราชนะปี3เนี่ยเราได้ผ่าตัดเคสยากนะครับคือมันเป็น step อยู่แล้ว พอ จบปี3ปุ๊บออกมาทำงานเนี่ยเราก็มีความพร้อม ผมใช้คำว่าก็รู้สึกว่าตัวเองพร้อมระดับหนึ่งอ่ะคืออาจจะไม่ 100% หรอกนะแต่รู้สึกว่ามีความมั่นใจระดับหนึ่งในการที่จะดูแลคนไข้ด้านสูตินรีเวชอะครับแต่อย่างที่บอกเลยมันจะมีเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยแหละที่แบบเอ้ยเราจะแบบทำยังไงซึ่งอันนี้มันเป็น skill ที่ต้องฝึกฝนต่ออีกเหมือนกันคือเช่นแบบโอเคเราจะดีลกับเคสแบบนี้ยังไงอันนี้มันต้องใช้ experience นะครับแต่ว่าการเรียนการสอนเนี่ยของแพทย์อะมันผมว่ามันค่อนข้างปูทางมาระดับหนึ่งแล้วไม่ ได้แบบกระทันหันหรือต้องปรับตัวเยอะมากเกินไปอะครับคิดว่าไม่เป็นอุปสรรคครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะอยากให้คุณหมอฝากอะไรเกี่ยวกับคนที่สนใจการที่จะมาเป็นหมอสูอะค่ะ
ครับ ถ้าสมมติว่าฝากถึงคนถึงน้องๆม.ปลายแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือตั้งแต่เรียนหมอเลยนะหนึ่งก็คืออย่าเพิ่งไปคิดว่าจะเรียนเฉพาะทางด้านไหน <laughs> เพราะว่าเวลาคุณมาเจอจริงแล้วคุณจะแบบว่ามันจะเปลี่ยนแนวคิดไปเลยมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดอย่างผมตอนแรกม.6 อ๋อจะเป็นจิตแพทย์ อยากแบบเข้าถึงจิตใจคนอะไรเงี้ยพอมาเจอจริงปุ๊บเอ้ยมันไม่ใช่บรรยากาศที่เราชอบอะไรเงี้ยครับ เรากลายเป็นชอบด้านนี้ซึ่งมันฉีกไปเลยนะดังนั้นสำหรับน้องว่าไปเอาเป็นว่า ลองมา Open House ก่อนเหมือนที่แบบพี่เคยเข้าไปนะครับแล้วดูว่าบรรยากาศ มันโอเคไหมหรือว่าอาจจะสัมภาษณ์คุณหมอ มีโอกาสสัมภาษณ์คุณหมอที่ทำงานจริงแบบหลากหลายนะคือหมอที่จบมาก็มีหลากหลาย ดูว่ามันเข้ากับชีวิตเราไหมครับแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำต่อไป สิ่งหนึ่งที่ คิดว่า skill ที่เราควรมีเลยหนึ่งคือความรับผิดชอบนะครับสำหรับแพทย์นะครับ สองคือความขยันนะครับสามคือจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นอันนี้คือสำหรับน้องม.ปลายอาจจะลองไปสำรวจตัวเองดูว่าเรามีประมาณนี้หรือเปล่าครับ สำหรับ น้องที่เป็นนักศึกษาแพทย์แล้วนะครับ ก็เหมือนกันคือ ระหว่างที่เราเรียนไปใน6ปีครับ ก็พยายามแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดอย่าเพิ่งไปมุ่งมั่นว่าเราแบบ ชอบด้านนี้ 100% มากๆนี่ละกันใช้คำนี้ละกัน จนทำให้เราไม่สนใจแผนกอื่น สมมติว่าบางคนอาจจะแบบ ไม่ชอบสูเลยแล้วก็แบบไม่ตั้งใจเรียนเลยอย่างเงี้ย วันหนึ่งมันในฐานะแพทย์เรามีโอกาสได้วนหรือมาเจอเคสอยู่แล้วครับในฐานะแพทย์นะครับไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งคือก็อยากจะให้แบบให้ได้เก็บประสบการณ์กว้างๆไปก่อน แล้วก็ ลองไป ดูชีวิตของพี่ๆที่จบมาว่าเป็นชีวิตที่เราชอบไหมอย่างเงี้ยครับเป็นแบบชีวิตแบบใดที่เราชอบชีวิตแบบฉุกเฉินชีวิตแบบ เรียบง่ายหรือชีวิตที่ได้เจอคนเยอะๆหรือชีวิตที่เป็นแบบอยู่ในห้องแลบอะไรเงี้ยครับคือมันค่อนข้างกว้างเลยครับก็อยากจะให้ดูชีวิตของพี่ๆที่เขาจบมาว่าเขาแบบไหนแล้วเราก็ค่อยตัดสินใจหลังจากที่เราได้วนวอร์ดจนครบแล้วครับอย่าเพิ่งรีบ jump in ตั้งแต่ช่วงแบบปีแรกๆครับ อีกอันนึงที่สำคัญก็คือบางคนไปเจอประสบการณ์แบบอาจารย์วอร์ดนี้ดุจังเลยนะครับเช่นแบบ อาจารย์วอร์ดสูก็ได้สมมตินี่เป็นวอร์ดผมแล้วกันอาจารย์วอร์ดสูดุมากเลยเลยทำให้ไม่อยากเรียนสูซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นการตัดโอกาส นะครับเพราะว่าเวลาคุณจบมาแล้วคุณไม่ได้เจออาจารย์ คุณเจอคนไข้คุณเจอเพื่อนร่วมงานคุณเจอพยาบาล อะไรเงี้ยครับซึ่งอาจจะเป็นการตัดโอกาสที่จะได้เปิดใจหรือว่าเปิดโลกไปสู่ความรู้ใหม่ๆหรือโอกาสใหม่ๆที่อาจจะชอบก็ได้อย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ดูชีวิตของคนที่จบมามากกว่าว่าชีวิตแบบไหนที่น้องๆชอบนะครับ
ค่ะวันนี้เราก็ได้ข้อมูลแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับหมอสูจากหมอมายมาเยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านแล้วก็หมอมายมากๆเลยค่ะ หากมีคำถามมีข้อเสนอแนะ หรืออยากติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook YouTube และ LinkedIn Cariva ค่ะ หรือสามารถรับฟังได้ใน Spotify Apple Podcast EP หน้าจะเป็นคุณหมอคนไหนนะคะ รอติดตามได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ